ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมเดินหน้าตอกย้ำภาพลักษณ์ใหม่ในงาน Thaifex Anuga Asia 2025 ภายใต้แนวคิดถึงเครื่องไทยคู่ครัวโลก สะท้อนการ refresh แบรนด์ที่ทันสมัยยิ่งขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นไทย ภายในงานแม่ประนอมได้นำเสนอสินค้า hero product ได้แก่น้ำจิ้มไก่ น้ำพริกเผาไทย และน้ำพริกเผาไทยสูตรผสมต้มยำ ที่ครองใจอยู่คู่ครัวไทยมากว่า 60 ปี อีกหนึ่งไฮไลท์ความร่วมมือ Baked by Apple ที่มาร่วมรังสรรค์เมนูกะหรี่พับ น้ำพริกเผาไทยแม่ประนอม ถ่ายทอดประสบการณ์ความอร่อยแบบใหม่ ที่ยังคงความถึงเครื่อง ตามแบบฉบับรสชาติของแม่ประนอม พร้อมพบกับกิจกรรมสุด exclusive จากเหล่าศิลปินเซเลบริตี้ที่จะมารังสรรค์เมนูอร่อยกันแบบใกล้ชิด ขอเรียนเชิญทุกท่านมาเปิดทุกมิติของรสชาติความอร่อย ได้ที่บูธแม่ประนอมในงาน Thaifex Anuga Asia 2025 บูธเลขที่ 9 GG 19 ฮ9 ณ Impact เมืองทองธานี ตั้งแต่วันที่ 27 ถึง 31 พฤษภาคม 2568 นี้